ก็เป็นช่วงเวลาที่เชียงรายได้ครองบอลมากกว่าแล้วก็บุกใส่เลยเอาละครับให้มาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าของสนุกรานหักข้อคืนมาแล้วซ้ายลองยิงเอาแล้วครับไล่มาได้2-3ในช่วง15นาทีสุดท้ายครับจากเบียงโคนี่น่าจะสัมผัสบอลคนสุดท้ายครับ
เอาละครับ หลังจากที่ทำเกมบุกอยู่พักหนึ่งเลยครับในที่สุด2-3ครับเชียงราย ไล่มาแล้วครับเหลือลูกเดียวครับตอนนี้ที่ต้องการสำหรับเชียงราย เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่จังหวะนี้ ไม่ล้ำครับตัวที่ขึ้นมาตรงนี้ของสนุกราน จับมาแล้วสุดท้ายเบียงโคนี่ ยิงเพื่อเปลี่ยนทางบอลนะครับเข้าประตูไป คือเบียงโคนี่เนี่ยอาจจะอยู่ในตำแหน่งล้ำแต่คนที่เล่นเนี่ยเป็นสนุกรานครับในตำแหน่งก่อนหน้านั้น
คือเบียงคนนี้ไม่ล้ำครับแต่ว่าลูกยิงตรงนี้นะครับ
ครับตรงนี้ก็ สบายๆด้วยครับ2-3ครับไล่ขึ้นมา ก็จุดประกายให้เชียงรายมีโอกาสจะไล่ตามและมีแต้มเหมือนกันครับในเกมนัดนี้